เธอจ้าเธอรู้ตัวบ้างไหม รักเธอหมดใจ จะไม่ให้ใครมาแทน ตอบรับรักพี่ พี่นี้คงสุขใจแสน มีเธอเป็นแฟน รักคงเหนียวแน่น แน่นอน สุดท้ายตอนจบ มาพบนางเอกใน ใจ สรุปขาดเธอไม่ได้ มัดใจไว้เต็มประดัง หากขาดเธอไป หัวใจพี่คงต้องพัง